สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมาทำคลิปนะคะ ในการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ ดึงดูดบ้านนะคะ อ่ะทำไมนะ ทำไมเราต้องไปดูบ้านหากว่าเราอยากได้บ้านนะคะ ตามหลักกฎแรงดึงดูดนะพี่ก็เคยไปเรียนภาพยนตร์ The Secret เนาะ เหมือนใช้เคล็ดลับเหมือนกันกับเงินเลยค่ะ ให้เรารู้สึกว่า ตอนที่เราดึงดูดเงินหมื่นได้นะตอนนั้นค่ะ เราก็ไปดูภาพสลิปเงิน 10,000 บาท เราเห็นภาพแล้วก็ลงมือทำแล้วก็เชื่อว่าเงินมันจะมา เข้า 10,000 บาท แล้วผลสุดท้ายมันก็เข้าจริงๆค่ะ ทีนี้เหมือนกัน วันนี้เราอยากได้บ้านใช่ไหม เราต้องไปดูบ้านค่ะเพื่อนๆ เพื่อให้รู้ว่าให้สั่งกับจักรวาลว่า หรือเทวดาที่เราขอพรอ่ะ ว่าเราต้องการบ้าน เราต้องการมีความมั่นคง เช่นสมมติว่าพี่นิดขอพรองค์พ่อพิฆเนศกับพระพุทธเมตตาเนาะ หนูต้องการความมั่นคงแล้วก็ความสบายกายสบายใจ เวลาสวดมนต์นั่งสมาธิก็ จะได้ไม่ต้องไปรบกวนใครอะไรประมาณนี้นะคะ เวลาเราอยู่ห้องเช่าเนี่ย ให้เราลดสิ่งนี้ค่ะหนึ่งเลยค่ะ ให้เรามีความสุขที่เราอยู่ในห้องเช่านะ แล้วเราเดินขอบคุณบอกรัก ทุกอย่างในห้องเช่าเลยนะ อ่ะ แล้วก็ทุกครั้งที่เราเห็นใครเขาได้บ้านอ่ะ ให้เราไปเสพ แล้วไปยินดีค่ะ ยินดีเหมือนว่าเราได้รับมา อันนี้พี่ไปหาภาพมา ให้ <laughs> อาจจะเป็นเบอร์โทรติดต่อในการสร้างบ้านนะทุกคน เราไปหาภาพ มาให้ทุกคนดู เนี่ยทุกคนอยากได้บ้านทุกคนไปหาภาพบ้านค่ะ หาภาพบ้านหลังใหม่ เอามาไว้แปะไว้ดู แล้วก็ตั้งเป้า ว่าบ้านราคาที่เราจะซื้อนั่นน่ะ ราคาเท่าไหร่ แล้วเราต้องหาเงินอีกเท่าไหร่เราถึงจะได้บ้านหลังนั้น ภายใน1ปีนี้ถึงปีหน้าอะไรประมาณนี้ค่ะ หากว่าเราไม่มีการวางแผน หากเราไม่มีการสั่งจิตหรือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ เพื่อนๆอาจจะแบบเอ้ยไม่เอาหรอกไม่มีหรอกบ้านอะไรประมาณนี้อยู่ห้องนี่แหละ ไม่ต้องมีบ้านเป็นของตัวเองหรอกรอเอาของพ่อของแม่ ก็ได้นะอะไรประมาณนี้พี่ก็มีบ้านมีบ้านพ่อบ้านแม่เหมือนกันค่ะ มีบ้านย่าเหมือนกันค่ะ ที่เขาบอกว่าไม่ต้องเราสร้างแต่เราอยู่ด้วยกันไม่ได้ <laughs> วันหนึ่งสมมติว่าผัวเลิกทิ้งเราไป หรือแม้กระทั่ง พ่อแม่ไม่ให้ทรัพย์สมบัติเราย่าไม่ให้เรา เราไม่ต้องไปหวังกับเขาไง ดูสิแต่ราคาสร้างบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ราคา 2.9 ล้านบาทนะ อ่ะเช่นหลังนี้นะอยู่หลังวัดบัวขวัญค่ะราคาปกติ 9.9 ล้านบาท วันนั้นที่ได้ทำบุญที่ไปดูแล้วพี่อธิษฐานจิตแบ่งบุญให้พี่สวดพระคาถาเงินล้านไป แล้วเขาก็ลดมาเหลือ 84.9 ล้านบาทเห็นไหมแล้วพี่ก็สั่งจักรวาลอีกว่าลดลงอีกนะเดี๋ยวจะไปเอาพี่ก็เลยบอกจักรวาลไว้อย่างนี้ว่า แล้วเราก็ตอนนี้เราก็หาวิธีทางทำยังไงดีนะเราจะทำ YouTube ให้สำเร็จให้ได้ อ่ะเพื่อให้เรามีรายได้ไปซื้อบ้านในบ้านหลังเนี้ยผู้คนมันน่าอยู่อย่างหนึ่งคือ เป็นบ้าน3ชั้น แต่มีห้องแค่2ห้องค่ะ แต่มันมีห้องทำงานด้วยนะ ห้องทำงาน ห้องออกกำลังกายอยู่ในนี้เลย แล้วห้องนั่งเล่น ห้องลูก ห้องตัวเราเอง มีตรงแล้วก็จะมีสนามหญ้า มีสนามหญ้าตรงที่แบบเด็กพอไปเตะบอลเล่นวิ่งเล่นได้อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ทีเนี้ยเราคิดแล้วว่าเอ้ยถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราสามารถหาเงินได้เท่านี้ ซื้อบ้านหลังนี้หรือมีบ้านของตัวเองเนี่ย เราต้องหาภาพไว้ดูก่อนค่ะ พอเรารู้แล้วว่า เราต้องการบ้านหลังนี้นะ มันราคาเท่าไหร่ รู้สึกไปแล้ว ขอบคุณบอกรักจักรวาลไปแล้ว ให้เราหาช่องทางหาเงินเพื่อจะได้บ้าน เหมือนตัวนิดเองเนี่ยก็มีคอร์ส ให้ทุกคนเรียนฟรีๆสำหรับใครที่ไม่เห็นคลิปนี้ ในการหาเงินนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยากได้เงินเท่าไหร่ คุณขยันลงมือทำ พี่เชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ เรามีสัจจะนะ หากว่าเราทำ YouTube สำเร็จ เรามีเงินก้อนใหญ่ไปซื้อบ้าน เราอยากจะให้ทีมงานตัวแทนของเรามีบ้านเหมือนกันค่ะ เราไปสั่งจักรวาลไว้ว่า หากหนูทำได้ หนูจะช่วยให้พวกเขาอ่ะ มีบ้านเหมือนกันที่หนูมี คุณอาจจะอธิษฐานว่าภายใน1เดือนนี้ถึง6เดือนเนี่ย มีใครไหมที่จะทำให้หนูอ่ะสามารถหาเงินได้ เท่าไหร่วะ 8.49 ล้านบาท หนูต้องการบ้าน ช่วยส่งมาให้หน่อย ให้เราอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า มีใครบ้างในโลกออนไลน์ที่สามารถหาเงินได้ ประมาณ7ล้านขึ้นไปเนี่ย ประมาณแบบ10ล้านขึ้นไปภายใน6เดือน หนูจะตั้งใจเรียน หนูจะตั้งใจทำ ช่วยส่งหลักฐานมาให้หน่อย แล้วบอกว่าตอนนี้ถือว่าพี่สุขภาพไม่ดีเนาะ ตอนนี้หนูสุขภาพไม่ดี หนูเป็นเกี่ยวกับไทรอยด์ พอหลังจากนั้นหนูอยากหาย หนูไม่อยากกลับมาเป็นอีก หนูอยากสุขภาพดีร่างกายแข็งแรง จักรวาลช่วยส่งหนทางที่ดูแลสุขภาพให้หนูสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงได้ไหม แล้วหนูจะไปซื้อแล้วหนูจะขาย เพื่อภายใน6เดือน ตั้งแต่เดือนนี้ถึง6เดือนน่ะ หนูขอให้หนูมีเงินตั้งแต่10ล้านขึ้นไป ต้องการมีบ้านอย่างรวดเร็วทันใจ ขอให้จักรวาลช่วยส่งหลักฐานในการหาเงินให้หนูได้อย่างด่วนด่วนๆนะคะ <laughs> แล้วจักรวาลก็จะส่งหลักฐานมาให้คุณแน่แท้ค่ะ และทีนี้อย่างตัวเราเนี่ย หากคุณอยากมีรายได้เยอะๆนะ ก็มาทำด้วยกันได้ อันนี้ก็เป็นกฎแรงดึงดูดอย่างหนึ่ง นี่คือเป็นภาพความฝันของ พี่นิดเองอะนะ ว่าวันหนึ่งเราจะส่งของเยอะแบบนี้ เราจะมีทองแจกตัวแทนลูกค้า อันนี้เราเป็นภาพของแบรนด์เฉลียวเนาะ พี่เอามาไว้ดูว่าวันหนึ่งเราจะแพ็คของส่งของเยอะแบบนี้ จะส่งของเป็นคันรถแบบนี้ นี่แหละเป้าหมายนี้เราต้องมีด้วยนะ รู้สึกขอบคุณห้องเช่า ขอบคุณตั้งแต่กระเบื้อง ขอบคุณปูน ขอบคุณประตูบอกรักเขาค่ะ ก็ตั้งใจเดินขอบคุณบอกรักทำงานบ้านไปด้วยขอบคุณบอกรักไปด้วยทุกวันทุกวัน พี่นิดมีคอร์สที่สามารถทำให้ทุกคนมีรายได้หลักล้านต่อเดือน หากคุณอยากมีรายได้เดือนละล้านนะคะ ก็สนใจสอบถาม ทักมาที่ Facebook นิตยากรสง ได้เลยค่ะทุกคน อ่ะ วันนี้ให้เราอ่ะ มีความสุขมีสติปัญญาดี มีความมั่นใจในตัวเอง ลงมือทำสนุกสนาน บุคลิกก็ต้องดี หากว่าเราอยากเป็นผู้นำเราก็ฝึกกันในการบุคลิกของเราด้วย แต่เราชอบนะ <laughs> ชอบนับถือองค์พ่อพี่เนตรทำงานง่ายๆสบายๆแล้วได้ตังค์ เนี่ย คติของเราที่เราทำกับท่านมา ทุกคนรู้ไหมว่าพี่ไปเจออะไรเมื่อคืนเนี่ย พี่ไปเจอแบรนด์รัชชาอีกนะ <laughs> นะคะ ที่เขาสำเร็จอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะจักรวาลส่งหลักฐานเนี่ย คนสำเร็จมาให้พี่ตั้งนานละแทนที่เราจะรีบทำเช่นสมมติว่าเรานับถือองค์พ่อพี่กเนศใช่ไหม องค์พ่อก็ส่งหลักฐาน ตอนนั้นพี่เคยอธิษฐานว่าเราจะต้องการ อยากรู้ว่ามีใครที่หาเงินได้พันล้าน เขาก็ส่งแบรนด์รัชชามาให้เราเจอ แล้วก็ไปกินเจลลี่ไฟเบอร์ประมาณ 3-4 กล่อง แทนที่จะไปหาเงินมาเปิดบิลแล้วก็ขาย แต่กลับไม่ได้ทำ เห็นไหม แทนที่จะสุขภาพดี เราอยากบอกเพื่อนๆว่าเวลาเราเจอโอกาสอะไรอ่ะ ให้เราตัดสินใจทำ มันก็จะได้ตังค์เลย แต่ผัดวันประกันพรุ่งผ่านไปแล้ว 3 เดือน 4 เดือนก็ไม่ทำ แล้วเมื่อไหร่ตังค์จะเข้าอย่างง่ายๆเหมือนที่แม่นิดแบ่งปัน กว่าเงินมันจะเข้าได้ตามที่เราต้องการอ่ะ มันก็ต้องใช้เวลา ลงมือทำสม่ำเสมอไม่เกิน 21 วันแล้วผลลัพธ์จะมา พยายามเลยแบบ อย่าเอาตัวเองออกนอกลู่นอกทาง อย่าไปดูในสิ่งที่เราไม่ต้องการ หากอยากดึงดูดเงินอย่างมารวดเร็วทันใจ สรุปคือว่าหากว่าเราอยากประสบความสำเร็จ ให้มีความสุขคิดบวกลงมือทำสม่ำเสมอ และจะทำให้เรามีรายได้เข้าบ้าน ทุกคนหากคุณนะเป็นหนี้เหมือนกันนะ เราอ่ะเป็นเยอะกว่านั้นครอบครัวเราแต่เราก็ยังเข้มแข็งสู้ ก็เชื่อว่าวันหนึ่งอ่ะหลังจากที่เราหายจากไทรอยด์แล้วเนี่ย เราจะทำให้ได้อ่ะทุกคน ทุกคนอย่าท้อนะ ต้องตั้งใจทำสักวันชีวิตของเราจะดีขึ้น หากเราไม่หยุดทำอ่ะ เรียนมากขึ้นทำมากขึ้น เชื่อใจตัวเอง เชื่อใจองค์พ่อ ให้เรากลับไปเขียนกันใส่กระดาษว่า เราต้องการอะไรในชีวิตแล้วก็ลงมือทำไปด้วยกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe หากคุณอยากมีโมเมนต์เงินเข้ามีตัวแทนมีทีมงานมีลูกค้าโอนเงินให้เยอะคุณต้องเปิดใจมาทำด้วยกันค่ะ เปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ทักมาที่ Facebook นิตยากรโสภาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาหากใครที่อยากเรียนรู้ลงมือทำขอคนพร้อมลุยพร้อมทำค่ะ ขอคนที่มีแนวคิดเดียวกันนะคะ ที่พร้อมคิดบวกพร้อมลุยไปด้วยกันค่ะ พี่เชื่อว่าพี่นิดมีคนของพี่เสมอค่ะ